ต่อไปนี้เป็นเนื้อความในอรรถกถา คือพระอรรถกถาจารย์ได้ยกเอาคำในพระบาลี เริ่มแต่คำว่าราชคฤห์ธานีเป็นต้น มาอธิบายให้กว้างขวางออกไป คือคำว่าราชคฤห์ธานีนั้นแปลว่ากรุงราชคฤห์ คำว่าราชคฤห์แปลว่าพระราชาหวงแหน เพราะเมืองนั้นเป็นเมืองที่พระเจ้ามหามันธาตุราชและมหาโควินทราชเป็นต้น ได้ทรงปกครองสืบๆ กันมา กรุงราชคฤห์นั้นมีคำพรรณนาไว้อีกอย่างหนึ่งว่า เป็นเมืองที่ข้าศึกรุกรานเอาได้ยาก กรุงราชคฤห์นั้นถ้ามีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น หรือมีพระเจ้าจักรพรรดิเกิดขึ้นในเวลาใด ก็เป็นบ้านเมืองขึ้นในเวลานั้น นอกจากนั้นก็เป็นเมืองร้างว่างเปล่า กลายเป็นป่าอันเป็นที่หมู่ยักษ์อยู่ปกปักรักษา คำว่าเวฬุวันนั้นเดิมทีเป็นสวนไม้ไผ่ของพระเจ้ากรุงราชคฤห์ ห้อมล้อมด้วยกำแพงสูง 18 ศอก เป็นที่พระราชทานเหยื่อให้แก่ฝูงกระแต ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นบรมกษัตริย์ในกรุงราชคฤห์ ได้ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธองค์ทรงเป็นประธาน แล้วท้าวเธอก็ทรงสร้างพระคันธกุฎีใหญ่ กับปราสาทและกุฎีที่พักอาศัย มณฑปและจงกรมซุ้มประตูเป็นต้น ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ ภายนอกพระราชอุทยานนั้นก็ล้อมด้วยไม้ไผ่ และดูเป็นที่ชื่นชูใจ จึงได้นามว่าพระเวฬุวัน คำว่ากลันทกนิวาปวิหารนั้นแปลว่าสถานที่ให้เหยื่อแก่กระแต กล่าวคือแต่ปางก่อนมีพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่ง ซึ่งเสวยราชสมบัติอยู่ที่กรุงราชคฤห์นั้น ได้เสด็จประพาสพระราชอุทยานนั้น เวลาท้าวเธอทรงเมาสุรา ก็ทรงบรรทมหลับอยู่ในที่ผาสุกแห่งหนึ่ง ฝ่ายราชบริวารเห็นว่า ท้าวเธอทรงบรรทมหลับแล้ว ก็พากันเที่ยวเล่นตามพระราชอุทยาน เพื่อเก็บดอกไม้และผลไม้เป็นต้นนั้นตามความประสงค์ ครั้งนั้นมีงูเห่าตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นงูเห่าดำ ได้กลิ่นสุราก็เลื้อยออกจากโพรงต้นไม้ต้นหนึ่ง บ่ายหน้าตรงไปที่พระมหากษัตริย์นั้น รุกขเทวดาตนหนึ่งก็ได้เห็นดังนั้น ก็จึงมีจิตคิดเมตตา ปรารถนาจะให้ชีวิตแก่พระมหากษัตริย์นั้น จึงจำแลงแปลงกายเป็นกระแต ไปร้องขึ้นที่ริมพระโสตของท้าวเธอ ท้าวเธอก็ฟื้นตื่นบรรทม งูเห่าดำตัวนั้นก็เลื้อยกลับไปที่โพรงของตน พระมหากษัตริย์นั้นทรงเห็นว่ากระแตมีคุณแก่พระองค์มาก จึงโปรดให้พระราชทานเหยื่อแก่ฝูงกระแต ซึ่งมีอยู่ในพระราชอุทยานนั้น ทั้งให้ประกาศพระราชทานอภัยมิให้ผู้ใดผู้หนึ่งทำร้ายฝูงกระแตเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้นพระราชอุทยานนั้นจึงชื่อว่ากลันทกะนิวาปสถาน แปลว่า สถานเป็นที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต ต่อมาจึงมีชื่อเรียกรวมกันนะ เป็นพระเวฬุวันว่า เวฬุวันกลันทกะนิวาปวิหาร คำว่ามหากัสสปะนั้นแปลว่าพระกัสสปะผู้ใหญ่ คือผู้ประกอบด้วยธรรมขันธ์อันใหญ่ มีศีลขันธ์เป็นต้น อีกอย่างหนึ่งพระเถระเจ้าผู้ชื่อว่ากัสสปะ มีอยู่สององค์ คือองค์เล็กหนึ่ง องค์ใหญ่หนึ่ง องค์เล็กเรียกว่าพระกุมารกัสสปะ องค์ใหญ่เรียกว่าพระมหากัสสปะ คำว่าถ้ำบิปผลิคูหานั้นแปลว่าถ้ำดีปลี อธิบายว่ามีต้นดีปลีต้นหนึ่งอยู่ในที่ใกล้ปากถ้ำนั้น พระมหากัสสปะเถระเจ้าได้เกิดอาพาธเจ็บหนักอยู่ที่ถ้ำนั้น แต่ท่านได้มีสติสัมปชัญญะอดกลั้นทุกขเวทนานั้นเสียได้ ทั้งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้เสด็จไปทรงแสดงโพชฌงคปริตรให้พระมหากัสสปะเถระเจ้าฟัง เมื่อพระมหากัสสปะเถระเจ้าได้ฟังแล้ว ก็หายคลายอาพาธด้วยอำนาจโพชฌงค์ที่พระพุทธองค์ทรงแสดง ข้อนี้ท่านได้กล่าวไว้ในโพชฌงคสังยุต มีเนื้อความนะต้องกันว่าในครั้งนั้น พระมหากัสสปะเถระเจ้าเกิดอาพาธหนัก คือเป็นไข้หนักอยู่ที่ถ้ำบิปผลิคูหา ครั้นถึงเวลาเย็น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากที่ประทับแล้ว ได้เสด็จไปเยี่ยมพระมหากัสสปะเถระเจ้า ตรัสถามว่า ดูก่อนกัสสปะ สรีระยนต์คือร่างกายอันประกอบไปด้วยจักรสี่ มีทวารเก้าของเธอ ยังพออดทนได้หรือ ยังพอเป็นไปได้หรือ ทุกขเวทนาค่อยเบาลงไม่กำเริบขึ้นบ้างหรือ ความถอยลงแห่งทุกขเวทนาได้ปรากฏขึ้นหรือ ความทวีขึ้นแห่งทุกขเวทนาได้ปรากฏขึ้นหรืออย่างไร พระมหากัสสปะเถระเจ้ากราบทูลว่า สรีระยนต์ของข้าพระองค์ซึ่งมีจักรสี่ มีทวารเก้า อดทนได้ยาก เป็นไปได้ยาก ทุกขเวทนาของข้าพระองค์มีกำลังแรงกล้า มีแต่ทวีขึ้นเสมอ ไม่ปรากฏถอยลงพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงแสดงโพชฌงค์ขึ้นว่า สัตถิเม กัสสปะ โพชฌังคา ดูก่อนกัสสปะ โพชฌงค์เจ็ดประการที่เราตถาคตแสดงไว้ดีแล้ว ที่เราอบรมไว้แล้ว ที่เราทำให้มากแล้ว ย่อมทำให้เกิดความรู้ยิ่ง ทำให้เกิดความรู้ดี ทำให้สำเร็จนิพพาน โพชฌงค์เจ็ดประการนั้นคือสติความระลึกได้หนึ่ง ธัมมวิจยะความสอดส่องธรรมหนึ่ง วิริยะความแกล้วกล้าหนึ่ง ปีติความอิ่มใจหนึ่ง ปัสสัทธิความสงบหนึ่ง สมาธิความตั้งใจมั่นหนึ่ง อุเบกขาความเพิกเฉยหนึ่ง ดูก่อนกัสสปะ โพชฌงค์เจ็ดประการนี้แหละ เป็นของที่เราแสดงไว้ดีแล้ว อบรมไว้แล้ว ทำให้มากแล้ว ซึ่งทำให้เกิดความรู้ยิ่ง ทำให้เกิดความรู้ดี ทำให้สำเร็จนิพพาน เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประทานเทศนาโพชฌงค์เจ็ดประการนี้แล้ว พระมหากัสสปะเถระเจ้าเกิดความผ่องแผ้วยินดี หายจากอาพาธนั้นทันที เพราะฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าในพระบาลี ครั้นต่อมาพระมหากัสสปะก็หายจากอาพาธนั้นดังนี้ คำว่าพระมหากัสสปะคิดว่าเราจะเข้าไปบิณฑบาตที่กรุงราชคฤห์นั้น คือเมื่อก่อนท่านได้ฉันอาหารบิณฑบาตที่พวกสัทธิวิหาริกของท่านได้จัดถวาย ในเวลาท่านเป็นไข้อยู่ภายในถ้ำนั้น ท่านหาได้ไปเที่ยวบิณฑบาตในที่แห่งใดไม่ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านหายไข้แล้วจึงคิดว่า วันนี้เราจักต้องเข้าไปบิณฑบาตที่กรุงราชคฤห์ ในเช้าวันนั้นพวกเทพธิดา 500 นางที่เป็นนางนักสนมของสมเด็จอมรินทราธิราชเจ้าได้พากันจัดอาหารบิณฑบาตลงภาชนะทองคำ 500 สำหรับไปรออยู่ที่ระหว่างทาง ด้วยตกลงกันว่าจักใส่บาตรพระมหากัสสปะเถระเจ้า พอพระมหากัสสปะเถระเจ้าไปถึง ก็พร้อมกันกล่าวขึ้นว่า โปรดรับบิณฑบาตของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดพระเจ้าข้า การที่นางเทพยดาเหล่านั้นจะได้ลงมาเพื่อใส่บาตรพระมหากัสสปะเถระเจ้านั้น เป็นด้วยสมเด็จอมรินทราธิราชเจ้าทรงทราบวาระจิตที่พระมหากัสสปะเถระเจ้าคิดจะเข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ พระองค์ก็จึงตรัสสั่งให้นางอัปสรเหล่านั้นว่า พวกเจ้าจงพากันไปใส่บาตรพระมหากัสสปะเถระเจ้าเถิด เพื่อจะได้เกิดที่พึ่งแก่ตนในภายภาคหน้า คือสมเด็จอมรินทราธิราชเจ้าทรงพระดำริว่า เมื่อพระมหากัสสปะเถระเจ้ารับบาตรของนางเทพอัปสรนางใด นางเทพอัปสรนางนั้นก็จักได้รับผลานิสงส์ตลอดกาลนาน แต่พระมหากัสสปะเถระเจ้าได้ห้าม นางเทพอัปสรเหล่านั้นเสียว่า ท่านทั้งหลายล้วนแต่เป็นผู้ได้ทำบุญไว้แล้ว ล้วนแต่มีทิพยสมบัติเป็นอันมาก เราจักสงเคราะห์แก่คนยากจนขัดสน นางเทพอัปสรเหล่านั้นจึงอ้อนวอนอีกว่า ขอพระผู้เป็นเจ้าอย่าทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเสื่อมจากบุญกุศลเลย จงโปรดสงเคราะห์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด พระมหากัสสปะเถระเจ้ากล่าวห้ามอีกเป็นครั้งที่สอง แต่เมื่อนางเทพอัปสรเหล่านั้นไม่เชื่อฟัง ท่านจึงดีดนิ้วมือกล่าวสำทับว่า พวกท่านไม่รู้จักประมาณของตน จงพากันไปให้พ้นในบัดนี้ นางเทพอัปสรเหล่านั้นก็ไม่อาจขัดขืนได้ จึงได้พากันกลับไปสู่เทวโลก พระมหากัสสปะเถระเจ้าจึงครองบาตรจีวรด้วยอาโภคเจตนาเข้าไปสู่กรุงราชคฤห์ เที่ยวไปตามตรอกของพวกช่างหูก อันเป็นพวกยากจนขัดสน สมเด็จพระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้าพิจารณาว่าเวลานี้พระกัสสปะผู้เป็นบุตรของเราหายอาพาธแล้ว ทำสิ่งไรอยู่ จึงทอดพระเนตรเห็นด้วยทิพจักษุว่า พระมหากัสสปะกำลังไปเที่ยวบิณฑบาตอยู่ คำว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเรื่องนั้นแล้ว คือทรงทราบเรื่องที่พระมหากัสสปะเถระเจ้าไม่ยอมรับบิณฑบาตอันเป็นทิพย์ ซึ่งมีแกงและกับเป็นอันมาก ที่พวกนางเทพอัปสร 500 นำไปถวาย โดยมุ่งหมายจะสงเคราะห์แก่คนยากจนขัดสน พระองค์ก็จึงทรงเปล่งอุทาน อันแสดงความคงที่ของพระขีณาสพ คือความมักน้อยอย่างยิ่งของพระมหากัสสปะเถระเจ้าขึ้นในเวลานั้น ดังที่ได้ยกขึ้นแปลแล้วนั้น นะ ในเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความมีพระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงเสด็จไปเยี่ยมพระมหากัสสปะเถระเจ้านะ ที่ได้เกิดอาพาธป่วยเจ็บหนักอยู่ที่ถ้ำนั้นนะ อย่างนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายสดับรับฟังก็คงจะเกิดสติเกิดปัญญา ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย บายตึกเจีย ออยเตียนสรูน